เออมือมึงน่ะคกมันเกากันมึงให้
ใครเห็นแล้วสาบ
เปิดจะช่วยเนาะ
แล้ววิ่ง
จับไว้หรอ
นางอายเนี่ยนิว เนี่ยจะมันหยุ่มแข่ง
ใส่ใส่นี่มันเป็น
มันมันโดนเอ๋นี่มาอย่า
เขียนแต่หญ้าปัดมันน่ะ
อืม
อยู่หญ้าน่ะ
แสดงว่าเหมือนละกัน
เขาฆ่างูให้สองตัวงู
เอาพี่นี่ออกกัน
เขาถ่ายตอนนี้บ่ตอนปั้นแขนให้มันบ่
ถ่ายถ่ายถ่ายไปเรื่อยๆไงเดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัด
ถ้าถ่ายตอนนี้ไป น้ำแผลก่อน ผูกก็กินเนาะ
ได้ถ่ายคลิปแล้ว
เต้ได้กินเสียงเข้าหมอ เสียงประตูว่าเสียงมันห้องไหมกี้ เดี๋ยวตัดตัดผมกึ่ง
พี่มากพี่มากกว่าบุ๊บเลยบุ๊บเลย
ตัดจะได้ก็
ตัดตัดกึ่งตัดกึ่ง
ตัดกึ่งซ้ำนี่แหละ
เออตัดมาครับ
หมอนั่นว่าอะไรหมออยู่ออมเด้อหมอ
พันมันไป พันมันไป
คุณคุณเป็นไรคุณคุณเป็นไรช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนหมดสติ นางอายบอกว่า
ใช่
อืมมันจือว่านางไอ้ครับ
จื่อนางอายเหรอ
แต่ภาษาไทยห้องนางไอ้
คนเนี่ยห้องลิงลม
เต้นส่งให้พี่เลยเต้น
ใช้หน้าหมอด้วยกันหมอ
ครับ
นี่กันนะโอ้โอ้
นี่เหรอ
โอ้
โอ้เนาะ
มือมือไหวมือ
เอา โอเค